The Truth เจาะลึกจริง มาติดตามสถานการณ์ม็อบกันครับคุณผู้ชมครับ จากกรณีการชุมนุมเดินทะลุฟ้าเวอร์ชั่นสอง ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และก็เคลื่อนขบวนมาทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ ซึ่งตอนนี้ภาพรวมเนี่ยไม่มีเหตุความรุนแรง กลุ่มผู้ชุมนุมสลายตัวตามเวลาที่กำหนดไว้ แต่ก็มีความผิดพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรค ตำรวจได้ยกตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดออกจากบริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์เนื่องจากไม่พบว่าจะก่อความไม่สงบเรียบร้อย ส่วนกรณีการปักหลักตั้งหมู่บ้านทะลุฟ้าค้างคืน บริเวณคลองเปรมประชากรและถนนพระรามห้า ซึ่งอยู่คนละฝั่งกับทำเนียบนั้น ตำรวจอนุโลมเนื่องจากไม่กระทบกับการจราจร ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าเจรจากับผู้ชุมนุมแต่ละกลุ่ม โดยจะเริ่มที่กลุ่มชาวบ้านบางกลอย ที่ปักหลักชุมนุมอยู่มากกว่า เจ็ด วัน ในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้จะมีการทบทวนข้อตกลงบางข้อ และคาดว่าเช้าวันที่ สิบหก มีนาคม กลุ่มบางกลอยจะเคลื่อนตัวกลับ อย่างไรก็ตามตำรวจไม่ต้องการใช้มาตรการรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุม แต่หากไม่ยอมออกจากพื้นที่ก็คงต้องประเมินตามสถานการณ์ The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย